โซนทำอะไร โซนทำอะไรแม่ปล่อยเลย
พูดอะไรกันไม่รู้เรื่อง
ปล่อยให้เขาใส่เสื้อ
ไหนจูตรงไหนจู
จูตรงไหนจูจูตรงไหน นี่จู
นี่
รู้ด้วยเหรอจู ไหนชี้ใหม่ซิจูอยู่ตรงไหน นี่จูอ่า
นี่
แล้วโชว์ทำไมโชว์จูทำไมเดี๋ยวพี่ตัวเล็กกัดนะ อ่ะขับรถให้พ่อดูดิขับรถให้พ่อดูดิขับยังไง
นี่
ขับรถโชว์จูเหรอลูก ขับรถโชว์จู เด็กทะลึ่ง พี่ตัวเล็กก็กัดจูนะระวังนะนะพี่ตัวเล็กก็มานะเดี๋ยวพี่ตัวเล็กก็มานะไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอ อ่าเอาฝาปิดไว้ผ้าปิดไว้เร็ว
เอาผ้าปิดเลย
เอาผ้าปิดไว้เดี๋ยวพี่ตัวเล็กกัดจูนะ อย่ากลัวดิกลัวพี่ตัวเล็กไหม
อย่า กลัวไหม
กลัวไหม
กลัวกลัวก็มานุ่งใส่เพิดเร็ว
ก็ใส่กางเกงสิไม่กลัวก็ใส่กางเกง
มามาเร็วเข้าเลยมามาหาย่า แล้วก็เจอเจอเลย
โชว์เขาอยู่นั่นแหละนั่นน่ะไปโชว์เขาอีกนั่นน่ะ
อ่ะตัวเล็กตัวเล็กให้มาจัดการเร็ว
ตัวเล็กมาจัดการเร็วตัวเล็กมาเลยตัวเล็กมาเลยมาตัวเล็กมาแล้วตัวเล็กมาแล้วตัวเล็กมาแล้ว
ตัวเล็ก